กอนี้ฮะเลยก็ได้เนาะดับเบิล ปอดนี่ มาเกตทบนาลีน่าใช่ไง ไปคือดอดีเล เอาไปขยะเลยมั้งเนาะ ไปให้ดอดีไปให้กว่าลึกก่อนเนาะไปดอเราปัจจัยนี้ ให้กว่ากิดากิลึกก่อน พาคือลอกเลยเด็กข้างในปอพอหูรัตตาเด้อมันก็จูปิดปูไว้ที่ เว้ยอย่าปุย โอ้ตุลละที่พวกเราเลย โว้จันนะ เจอที่พวกเราเลยดอกเว้ย
有了吧的。
แกปากหาคือดีอ่ะล้อน่ะไม่ว่าปากดอละ ดอละแก มันก็จูยังกว่ายุลอยุกลบ้าไปแล้ว
ว่าดอกก้อยนะ
โอ้ยเผื่อสิ โอ้ยมาแคมราเล็บละเล็บพลาเซฟตี้เด้อ กว่าเกตชิกอ่ะ
มาสุกแล้วมันคือ
เคดอกเว้ยปากหาคือดอลลาร์ดีเนาะ เลบอกเกเคย ปะหัวตาตาเด้อมันก็จูเราแปะ บอกขอดเพีย ว่าดอกเว้ย ตลอดเลยที่นาที่ขี้เล่เราที่คลา คือยื้อเว้ย คือจ้อล่ะ ดอกเราว่าจะเล่มันจะมันเปล่า ดอกเว้ยก็ว่า คือรอรับปาถือทาปานี่ก็เลย เฮ้ย ดอกเราว่าดีนอกค่ะดีว่า หาโปรเดคาเมราเลย ถ้าด้วยลอดอ้ออ้อนน้ำยอง บอกเก๊คีนี่เนาะดอกเว้ยด้วย คือกว่าลอกเลยที่ เวทีจะแล้วไปดอลลอเนาะดอกเว้ยเนาะ ว่าบ้าคือกว่าชนลอกเลยที่ ว้าแต่บอลลอบได้ โอ้เลยเดือดโอ้มือ
ก็คือเชื่อ
โอ้เล่นดอล ยายดอลคาลินอนดอกเว้ยเนาะ ก็เลยจักที่ อ๋อจักบุเกซานี่ บลาว่าแป๊กันนะ
เดี๋ยวเลย
ที่อาติลิบุเคกลอลินะ ปุติได้ ว้า จันน่าวลอเลี้ยวไง จันนตนพระเลยเนาะ เน่เน่มาเซลวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวไปทอดเลยทัน อ๋อ นี่จะกี่ที่นว่าเล่นใครนะ ตีจะกี่คนละว่า หากว่าได้เลยตาอดซาซานะ เทียนเล่มาไง ก็ Sayhi เนี่ยดอลลาร์ขาได้หรอเนาะดับเบิลหาโปรเลซี่ นักจักหลอกละเนี่ย นี่คนเนี่ยดอลลาร์ขาได้หรอเนาะ จะจ้าเนี่ยหาโปรเลละ โอ้ บุเคกลอเล่ดละตี
นี่มาปลาแล้ว
ป่าดับเบิล ดอลลาร์ ดอลลาร์ลุลาใครคะแหละนักไอ้ดอลลาร์ตลอดขาด ว่าตอนนั้นไรเลยนะดับเบิล แล้วเพื่อปุลนเกบ้าสองแม่เดียวนะดับเบิลมันบุเก ดอลลาร์พี่นักขา บ้าลอตีคลาไป เอ้ย <laughs> ว่าบ้าจื้อพระดับเบิลบ้ามาเบื่อเบื่อหรอ ท่านดอลเซบาบ้านจื้อป่า ไม่ตาข้าเนี่ยป่าวิกเกย จะป่าได้เนี่ยแบบนี่ตะเลย ว้า มาป่าเราไปแล้วได้เว้ยล้อแต่เราดิ แต่คือเขาไอ้บอลเราว่าดับเบิล เราทำบุกใส่ มาป่าเลยมาแม่ มาเลยตัดจู่เที่ยว เนาะ ใจเนาะ ละเทีย ก็ เพื่อ โอ้บ้าป่าเลยกันนะดับเบิล ปวดตัดบัวนะ โอเคบาลีดับเบิล แกไปที่สายให้ก่อนแล้วเนาะ ว้าตัดใครดอลลาร์เบ็ดแกะไปไง
นี่มันเกลือ
รีบไปก่อน
เลี่ยนทั่ว
ช่วยเลยการอากาศโลกแหวก นั่นก็ต้องไม่นะ มอดับเบิลล้ออ่อนนะล้ออ่อนไง เล่ล้ออ่อน ดอลลาร์เพียก็ถือมันเนาะ โอเคว่าจะกันมาสั่นเลยเลย ทอเลือกแค่ขวด ถ้าดื้อเนี่ยดูก่อนแล้วกู นี่ กูเดี๋ยวละ แกดับเบิล ไปที่วีปูทู แล้วก็ซื้อวีปูเนาะ ถือว่าแม่เจนะแต่ถ้าได้อย่าง โปรได้อย่างนะ แม่ถือว่าแม่จะโปรได้อย่างเจ วีปูดับเบิล โอ้ย ลอลีลงนะไป ลอลีลงนะไป ว้า
นี่ปวดเหลือขี้เนี่ย cái chút bắt đầu là cái câu này đúng không?
ให้เคลผ่านเด่นดอลลาร์เนี่ย แล้วก็ต้องน่าชูเหรอ
Cái vi tao bị lên này.
ดอกวีปูนะดอกเวทถ้าใคร วีปู ที่คลานะไปมาได้เสียนะ
Ừ.
ได้แค่พวกไปนะ ปัวแล้วบอกเก๊กลายดอกบัวเอ้ยบอกเก๊กลายอย่าบุเก๊กลายเนาะ ตาบุยเนี่ย
Ờ,
บาร์เพยนะยายเดียวแก ลุยขาละ ปัว ตะโกนวีเนี่ย
Việc khảo quá đó.
ตาซอกคลิกบ้าดอลแค่โคดุนเนี่ย ว้า แกดับบัวทอดดอกได้เลยแค่โคตรปลาละเนาะ
Cái có mắt.
หาคือดอกเกเลย แกจะสอลีลูหนูแค่ดุนมันเนาะ ลีบอดุน โอ้ยถ้าดุนดูซะเลย ว้าบ้าดอกละเสผู้ลดขานะ มาติคลานะดับบัว เฮ้ย ว่าดอกเบื่อดอกเบื่อดอกเบื่อเบื่อ ว้ามันแต่ดูผู้กาละก่อนน่าชอบว่า มาสิญญาเลย ว้าตะเลิกเลย ว้า ปอดับเบิล ว่าพาเกติเล กลอกเนาะเปิดตาพอด้วยอะไรมะ ว่าอะว่าจอ ตาพอ มวยอะว่าจอ นี่เด้ เล่น ดูได้กี่มา ดูได้กี่มาเนาะดูได้อะว่าใจเหรอใช่ปะ ว้า ดับเบิลดอลลาร์ดีละลีเนาะ ไม่ตาก็มูคาแม่ก็ทอดเลยก็เนี่ยป่ะ เอาไว้ไม่ทอดเลยดิบ้ามา ขี่คลิปเนาะดับเบิลก็ที่เราเลิกก็เอาไป เอาไปปกติละจะกว่าเม็ดทอดละว่าเดี๋ยวจะช่วยเห็น นั่นสิกว่าแต่คลิปก็เรามา เม็ดทอดละว่าเดี๋ยวเราจะมา คีคลิปเนาะ แกว่าเดี๋ยวตาก็มูด บักว่าเดี๋ยวเล อะข้อที่ว่าเดี๋ยวละก็เตือนนี่มันเนาะจะสอบปกติยาม ประมาณดูแลดูแล จะสอนกันหน้าเราทานมันเนาะบ้านหน้าแล้วข้อที่ แล้วสักข้อข่าวข่าวลูก แก ปกติละสาเลก็เนาะเราเว้ยเนาะ ตับลึกก็ได้ ว่านี่ฮะ ดอดีโป สัตว์โคมาละ อุลดแก้วว่าอุลด บยแม่ จะคั่วขี้ชา จูกียาคอร์กาเบ เดตาชุดาชาใจช่วงไม่บักโคบิเลีย หาช่วงกรอรักกันเนาะ นี่คนเนี่ย หาท่อดูเล็กเดียว ป่ะ แกที่สารก็ละดับเว้ย see you เว้ย see you see you ดับเว้ย ว้าจะกดรุ่นเนี่ยนะ ว้า บัดเพ่นะได้ ว้า ว่าแต่เออกันนะฟลาลอยมาดูได้กี่เถอะ โอ้ดับเว้ยไง บ้านเราได้เขาเราอ่ะ เออยายเราจะรู้ไว้ที่ไหน เอ๊ะ เน่เน่เน่เอ๊ะ โอ้เราที่กีตาร์ดับเว้ย เว้ย นี่บ้าเดียบ้าพอที่เราดับเว้ย เอ๊ะเอ๊ะ เดี๋ยวจีสุลชูลิ ขอกว่าเลิกพากีดิฮักลองไม้จะเลยเนาะเอ๊ะ เล่เนาะ โอ้ดีกันดีกว่าฮักลองไม้จะเลย อ๋อดับเว้ย
อ๋อปวนได้รู้ละ
เน่เน่เน่
เราจะโดนได้หรอ
รอได้กี่จับบีเลยนะอ๋อ เน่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  ทอรู้สึกได้กี่เออเน่เน่
ก็เราผ่านด้วย ได้ละได้เลย
โอ้ดับเบิล เออหลบเลยไปยะ อืม ไว้ได้ใจ อืม
นี่เลยพักลม ได้สมองแล้ว
อืมเดี๋ยวสมอลเล่ดับเบิล
ไปอยู่
บาวเกีย เว้ยปัวหักเราตีลีดับเบิลปัว อืม เว้ย บัดดบัดทีเลยจ้อง เรากูยากูยา ทอลูเนี่ยมันก็
เรื่อง เรื่องไกลกี่เท่าแหละ
เกลคอยพี่ แก โอเคเนาะดับเบิล บ่ดอ ปที่เราเกสาเลิกแล้วเนาะดับเบิลเนาะ มันโคแฮกดอลีบ่ ว่า ตัวใหญ่ปโด คลิปวิดีโอเอาไว้ จะสอ ตะกอตะเคโอลปกอเล ตาชูตาชาลนเนาะปะหาทออันนี้แบบบ่ดอ ปกมาคลิปวิดีโอเลย คีคลิปมั้ปดอลลาร์เจเนี่ยปกมาคลิป แล้วก็ได้ปกที่เราเลิกไปแฮกว่าแกดีดอคลิปเนาะดับเบิลเนาะ ว่ามาบ้านบ่ หาทอบ้านตนี่นี่ดอ เอาไว้ปกมาเลย อาคุ้มค่ายี่หรอมั้งเนาะ ว่า นักเกตนี่ไง ไปหาดอลลาร์ดีดอชั่วโมงเลย หากว่าเราเสพว่าโพลปกาบุมเนาะแล้วไม่หลาดปาน ว่า หาเลสเอาไว้พวกละเนี่ย สุคือสาคือดมันเนาะ ที่ว่าเสผาโดผาตือ แต่เลที่พวกโลว่า มือมาดับเว้ย แก หายเท่าไร บาดเพตาคีลอคีลอไม่ตักจูดอเนี่ยป่ะ แก see you again bye bye ทุกคน bye bye เฮ้ จอกกี้จอกกี้
แล้วพวกปอระหาย
เนี่ยป่ะยีซะกะเด้อ ว้า มันก็แฮร์ลีดับเว้ย ตาคีลอเนี่ยเด้อ โอ้ก็อันดูละ ปกอนดึกลีละลนะ
ปอยะปอยะ
อ๋อปะยะ มันก็ปลีออกไปจ้ะ ว้าดับเว้ย มันตาบอลลอวะ เว้ยดอลลาร์ดีวีมันก็จูใจมาละ ปะเกฟอนขี้อ๋อ
เออ
ดอลลาร์ดีวีมันก็จูใจมาละ เคลอดับเว้ยเคลอเว้ยปีคลิกจิบลอเซบลอลีปะ เริ่มตับก็มาโดดิเว้ย มันก็จูดลีเว้ยนายเออ
บอกเลยเหรอ
ไม่เคยไม่เคย โอ้ดับเว้ยเคล นาดมา
ก็
เคลเคล ชอบไม่ชูเด้อกี่
รู้ตาเราแหละครับ
โอ้ย อ่า sorry sorry โอ้ย เออ ว้ามันก็จุดพับปีหนาดอกบัว โอ้ ถ้าเกิดเลิกขยะแล้วเลย Let's go baby. Woo. ว่าขยะอื้อเรื่องกันละ
โอ้ เนี่ยเลย
ฮะ
กว่าโค
โค้ไปแล้ว
โคเนี่ย
ที่เนี่ย ก่อยไม่ปูอ่ะไม่ปูมาดูแลดุนมั้ง โอ้บ้าเจ้าละเจ้า